บุญเดือนสามเวียนมาเฮาสุขเหลือหลาย ชาวมหา
จังหวัดยโสธรขอเชิญเที่ยวงาน ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกจังหวัดยโสธรประเพณีที่ยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในโลก ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสมนต์เสน่ห์มาลัยข้าวตอกร่วมถวายมาลัยข้าวตอกในวันมาฆบูชา ชมการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมที่สวยงามตระการตา และชมการประกวดมาลัยข้าวตอกชิงถ้วยพระราชทาน พร้อมชมชิมช็อปสินค้าโอท็อปของกินของฝากมากมาย อย่าลืมเด้อพี่น้อง มาร่วมกันสืบสานและสัมผัสประสบการณ์ประเพณีหนึ่งเดียวในโลก กับประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก เจ็ดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ที่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร
ชาวฟ้าญาติสืบสานเชิญร่วมงานแห่มาลัยข้าวตอก